มึงไม่ใช่ invincible มึงใครอ่ะน้อง
นี่ไง invincible ไอ้เหี้ย
คือพ่อมึงอ่ะ อือ
เฮ้ยกู เอส ซี พี นะ
กูจะไปไหนของมึงตั้งด่าวะไอ้สัตว์ ตายยังโอ้โหมึงยังรอดอีกมึงนี่มันยอดมนุษย์สัตว์เลยว่ะโอ้โหกูต้องต่อยทีละหมัดด้วย โอ้โห ไอ้เหี้ยเออมาดิมึงจะรอดไหมไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย เออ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 
กู เอส ซี พี นะไอ้เหี้ย
เออพ่อสอนแอนหรอกพ่อสอนแอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาโกรธจังวะไอ้สัตว์ เอาดูแมนกูสู้ไม่ได้เหรอ โอ้โหแม่มึง ไอ้ตังโกรธจังวะไอ้สัตว์ ตีมาดิตีมาดิไอ้มาดิตีมาดิไอ้เหี้ย
เอ้ย
เฮ้ยกูสู้ไม่ได้เอาดิแมนกูกากกัดเลยไอ้สัตว์ โอ้โหมึงทำอย่างนี้
เออเออ
เออ กูไม่แรงหรอไอ้เหี้ยตัวไม่อย่างกำเลยว่ะ โอ้โอ้อันเตะอันเตะอันเตะดิโอ้ย โอ้ย ไอ้ที่นี่ฆ่าพ่อตัวเองไอ้น่าเกลียด โอ้โห มึงนี่มันเหี้ยดีจริงกูจะเป็นมึงนี่แหละเว้ยกูเป็นอีกมึงอีกในอีกจักรวาลหนึ่งอะ
อ่ะมึงมาเป็นไอ้เหี้ยมาร์คโอ้โห
กูคือมึงอะ อุ้ย กูแพ้มึงนี่เหี้ยเลยตามเรื่องเรื่องสิวะ อู้อู้อู้ เอ้ยกูลืม โอ้ยทำไม เอาผิดคนเหรอ โอ้โห ไอ้ตั้งอยู่ไหน
กูอยู่นี่ไง
มาลากกูไปดิกูติดบั๊ก
อย่าต่อยกูนะ เอ้า
เออได้ละ
ปากัดยามึง
ฉากเนี้ยมึงมึงตายเหมือนในเรื่องแน่ๆเว้ย เฮ้ยมานี่ไอ้สัตว์ กูขอไปในเรื่องหน่อยสิวะ ที่นี่แหละที่ที่มึงจะตายไอ้เหี้ยมาร์คหมอ เฮ้ย ไม่ไหนของมันเลยวะ
ทำไงทีเนี้ย
เอ้ยกูจะฆ่ามึงตามมา ตามเรื่องอือไอ้เหี้ย มากูเข้าด้านมืดเหรอวะ โอ้โห ตายวะ อ๋อกดกด อี มันไปการพุ่งหูเย็ดไม่แต่งตัวเป็นเบคอน อยากดูท่าท่าติดว่ะไอ้เหี้ย มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย เฮ้ยน่าเกลียดที่หายโอ้โหน่าจริงพ่อมึงอะ โอ้โหแล้วไม่ยังเก่งไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้ตังมึงเล่นเก่งจังวะ ไอ้เหี้ยนี่บ้าเกมเด้อไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โหมึงท่าติไม่อีก โอ้โหน่าเกลียดไอ้เหี้ย โอ้โห เหี้ยน่าทำไมมึงตึงจังวะ
อ้าวบ้าเกมแล้วพวกกูเฮีย
พี่ในเกมพี่นี่เป็น นี่เป็นไอ้เหี้ยนี่เลย
I need to know that I can trust you.
เนื้อเรื่องไม่มีแปลกไอ้สัตว์แต่หนังไม่สนุกจัดมาดิวะดูท่าคุมด้วย
เลดฮูด
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร เหี้ยอะไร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  โอ้โห
โอ้ยบางจังวะ
อ้าวกูเป็นไร
เออ
เอาแบบนี้แย่ดิวะเออ กูระดับไหนไอ้เหี้ยตัวเนี้ย ขอดูติดหน่อยเถอะวะ ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนหลากเลย เฮ้ยกูโดนมัดโดนมัดทำอะไรไม่ได้อ่ะเล่นดุกเลย ไอ้เหี้ยนี่รออย่างเดียวเลยไอ้สัตว์ เว้ย
เออ
เหี้ย
เออ
คือ ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮียแล้วว่าตายไปแล้ว
แต่มึงตายเหรอมึงตายปะ
ตายมึงอ่ะ
จะเหลือแล้ววะ
ทำไมมึงตายวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะ
Like those songs.
I'm still pretty famous.
I lost Gwen. My, uh, she was my M J. I couldn't save her.
มึงเล่นตัวอะไรอ่ะเอากัน
Never. I am the one who
เออมึงเห็นกูแล้วมึงจะอึ้งเว้ย
Buddy, you think you look strong?
มาเถอะว่ะ
เล่นกัปตันไฮ ด้า
Wanna see me run to that mountain and back?
โอ้โหเคาน์เตอร์กูได้
Get it off, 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 get it off!
มาเถอะว่ะ ว่ากูพร้อมแล้วว่ะ เอ้าขวางไม่ได้
Wanna see me run to that mountain and back?
โอ้โห เฮ้ยเก่งจังวะ เอาคว้าไม่ถูกได้ไงวะไอ้ที่เกมวาย
Wanna see me run to that mountain and back?
โอ้ยน่าเกลียด ไอ้เหี้ยน่าเกลียดจัดเลยตัวมึงเนี่ย
Wanna see me run to that mountain and back?
โอ้โหตังน่าเกลียดไอ้เหี้ยเล่นจนข้าง ไอ้เหี้ยแล้วกูกูมีหน้ากูแผลได้ไง
<laughs> มึงมาฆ่ากูให้ตายดีออกกันถ้าตายกูจะเป็นยังไงวะ
ไอ้เหี้ยน่า ตัวอื่นมาแล้ว
กูชักจะร้อนไม่ไหวแล้วมึงรีบมาฆ่ากูดิ
เอาไอ้เหี้ยนี่มา น่าจะ โหดกว่าอนิเมะ
Stand ready for my arrival, worm.
โอ้โห
I enjoy this.
ไอ้เหี้ย skill อนิเมะไม่ยังไก่กาปลากระป๋องไอ้เหี้ยไม่เห็นดีเลย
เดี๋ยวกูลองเดี๋ยวกูลองไปเล่นดิมึงฆ่ากูให้ได้ก่อน
ไอ้กูฆ่ามึงยังไงวะตัวไม่อยากกำอ่ะ
I enjoy this.
กูดูต่อยมึงยังไม่เข้าเลยสภาพ มึงจะตายเลยเนี่ย โอ้โห โอ้มีดีอะไรบ้างตัวมึงเนี่ยไอ้เหี้ยอนิเมะเนี่ยเกลียดว่ะ
ตายรอบสองแล้วนะรีบมาฆ่ากูดิ
ไอ้ตัวเหมือนไม่มีสมองเลยสัตว์อนิเมะอ่ะ
I am capable of so much more, and
เดี๋ยวมึงเล่นเดี๋ยวมึงรู้เลย เปลี่ยนตัว
อ๋อเป็นไรอะ ศพ
sees it.
อ๋อ เอาออกกันดีมาฆ่ากูกูอยากตาย
เกม
เอาตัวเก่งมาดิ
เวที เวทีไง
มัน skill มันยี่สอง skill
เชื่อ ไอ้
มันมีแค่นั้นแหละ มันมีแค่นั้นแหละ
ไอ้แต่โหดนะเว้ย เออกูยอมก็ได้ตัวแม่งยังกำเลย โอ้โห
ไอ้นี่ตัวหนีกูเลย ออกกันมาเดี๋ยวกูรีตัวให้มึงเข้าเซิร์ฟมา มึงเข้ามา
ออนิเมะไม่งกำอ่ะ
เดี๋ยวมึงเข้ามาเดี๋ยวกูรีตัวกูไปเล่นอนิเมะ
กูซิกมานะเว้ย
เออ
I want my pain to be
หรือออนิเมะเดี๋ยวมึงรู้เลยตัวกูว่ากันนั้นอะ
Everyone and everything you know will be gone! I hate coming back to this place.
คิดเล่นหมาไอสัตว์เอ้ยมันเก่งหรือกูเก่งหรือมันกากจังวะ โอ้แต่ตีอย่างเบาเลย โอ้ยไม่เบาละ เอ้ยกูได้จังหวะตีเลยเฮ้ยไอ้เหี้ย กูออกเกมเลยบ้าเกม ออกเลยไอ้เหี้ยเล่นเก่งขนาดนี้ออกเลยไม่อยู่แล้ว เก่งชิบหาย ไม่เล่นหรอก
อะไรอะไรแล้วบอกออนิเมนกากลองให้กูเล่นแล้วไม่ตีกูไม่ได้ออกเกมเฮีย
ออกนี่เหี้ยเก่งชิบหายไม่เล่นละ
ไอ้ไอ้กิแบไอ้ควายเอาการ์ดไอ้ พ่อมึงอะไอ้สัส แล้วทิ้งกูไว้ทำไมระวังมันเลยเนี่ยโอ้
ไม่ดุเลย
ไม่ดุเลยเฮียอะไรกูหนุกจะตาย
มึงดุคนเดียวกูไม่ดุเลยไอ้เหี้ย